สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าถุงมือของ touratech นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า guardo all road ทู นะครับ เป็นถุงแนว Summer นะครับ ใช้ในฤดูร้อน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า มีคุณสมบัติอะไรและน่าใช้ไหมราคาเท่าไหร่ โอเค นะครับ ตัวนี้เป็นถุงมือ summer นะครับ ด้านนอกเนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ เป็นหนัง เป็นหนังแพะ เออเป็นหนังแพะ เป็นหนังแพะ นะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับว่าถุงมือของ touratech เนี่ย รูค่อนข้างเยอะนะ ต่อให้เป็นหนังนะครับ ดูนะครับ รูตรงบริเวณหนังเขาเจาะรูเยอะมากนะ เพื่อให้ลมผ่านได้ดีนะครับ ทั้งหมดเลย ค่อนข้างเยอะนะ ผมรู้สึกว่าเออมันเยอะกว่า เยอะทำเจาะรูไว้เยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ ส่วนตัวใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนร้อนหรืออึดอัดอะไรนะ ตรงนี้ครับเป็นรีเฟกนะครับ ซึ่งที่มันลอกเนี่ยเพราะว่าผมใช้แล้วประมาณ สี่ ปีกว่านะครับ แทบไม่ได้ซักเลยนะ สภาพก็ถือว่าโอเค อ่ะ มาดู material ต่อ ตรงนี้นะครับเป็นหนังหนังแพะนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นกาดอ่อนนะครับ น่าจะเป็นตัว ที พี ยู หรือ Thermoplastic Polyurethane นะครับ ก็ป้องกันนะครับ เป็นของ Knuckle ตรงเขาเรียกอะไรนะ สันมือนะครับ บริเวณนี้เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ล็อก ยึดนะครับ เป็นแบบข้อสั้น นะครับ ด้านด้านนี้ก็เป็นหนังเช่นเดียวกัน แล้วก็เสริมหนังอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้จะเห็นได้ว่า เขาจะเสริมหนังขึ้นมา แล้วก็มีลายโลโก้ touratech จริงๆแล้วตรงนี้มันจะมีความหนึบ นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีความหนึบนะครับ เพิ่ม grip ในการจับแฮนด์นะครับ เวลาเราใช้คันเร่งนะครับ นี่ผมใช้มาสี่ปีนะเห็นไหมว่า มันก็สึกไปตามกาลเวลาแต่สึกถือว่าสึกน้อยมากเลยนะสำหรับผมนะครับ ตรงนี้เป็นตัวน่าจะเป็นพวก ไอ ตัวทัชสกรีนนะครับ ตรงข้อต่อนิ้วนะครับ ตรงข้อต่อนิ้ว ไม่ใช่ข้อต่อสีตัวรอยหยักของนิ้วนะครับ มีให้หมดนะครับ ตรงนี้ นะ ก็จะสะดวกสบายต่อการขยับนะครับ เป็นถุงมือที่ใส่ค่อนข้างสบายเลยอ้อหนังด้านนอกเป็นหนังแพะ หนังแพะก็จริง แต่ด้านในของของตัว ถุงมือเนี่ยเป็นหนังจิงโจ้ ใครที่เคยใช้หนังถุงมือที่เป็นหนังจิงโจ้จะรู้ว่ามันนิ่มมากนะครับ นิ่มมากนะครับ อ่ะ แล้วมีอะไรอีก บริเวณนิ้วก้อยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีกาดแข็งนะ แต่ว่าเสริมเป็นหนัง อันนี้ผมค่อนข้างชอบนิดนึงนะ เพราะว่า เอ่อ ถ้ามันเป็นกาดแข็งๆเนี่ย บางทีของผมเคยใส่บางรุ่นมันมันกดนิ้วก้อยนะครับ บางทีกดนานๆมันถึงกับขั้นแบบ เจ็บนะครับ แล้วก็ เวลาเราซื้อถุงมือเราต้องดูด้วยว่ากำเป็นยังไงนะครับ คลายออกเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เราต้องพยายามไปลองเองแล้วค่อยสั่งซื้อนะ เพราะว่าถุงมือจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะ เพราะบางที กำอย่างเงี้ย ตรงนี้กัดนะครับ ยืดสุดตรงนี้ล้างนะครับ ถุงเอ่อแล้วก็ของ touratech มีอะไรอีกนะครับ อืม เป็นหนังอ่าตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยผมผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ อุ้งมือตรงนี้นะครับ มีมีเวลาไม่มีตัวลิ้นดึงด้วยนะครับ เนี่ยแต่ปกติแต่ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะมันดึงยากนะผมว่าตรงอยู่นี่มันดึงยากไปนิดนึงสำหรับผมนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าก็มีให้ดึงนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตรงนี้นะครับ touratech เลือกใช้เป็น Super Fabric Super Fabric คืออะไรมันเป็น ผ้าชนิดหนึ่งเรียกผ้าได้ไหมเอ่อโดยที่มันจะมีด้านใต้คุณเห็นเม็ดๆไหมนะครับ ตรงนี้เขาเรียกเป็น plastic plate ซึ่งมันจะมีความถี่นะครับ และด้านล่างเป็นผ้า ข้อดีของ Super Fabric ก็คือมันทน มันมีค่า resistant abrasion หรือต้านทานการขีดข่วนถลอก เรียกว่าอะไร เสียดสี เออต้านการเสียดสีสูงนะครับ แล้วก็โดนกรีดไม่เป็นไรนะครับ และข้อดีของอีกอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างบาง หลายคนบอกเฮ้ย ตรงนี้มันต้องหนาๆสิถึงมันจะ support ใครที่เคยใส่พวกไอ้ตรงกาดตรงเนี้ยแล้ว เป็นแบบอ่าเป็นพวกพลาสติกแข็งหรือ Kevlar แข็งๆนะครับ จะรู้เลยว่าเวลากำแฮนด์นะมันจะมีอะไรมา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 อยู่ตรงเนี้ยเป็นก้อนๆมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะบางทีมันกำกำตัวคันเร่งไม่เต็ม มันจะรู้สึกว่าเรากำไม่เต็มแล้วรู้สึกว่า ใช้คันเร่งลำบากนะครับ มันไม่มันเขาเรียกมันไม่สบายนะครับ การเลือกใช้เป็น Super Fabric เนี่ยผมว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับผมนะ ผมมองอย่างนี้ เพราะว่ามันมีมันไม่มีความหนาเทอะทะนะครับ แล้วก็แต่ว่าการป้องกันเนี่ยมันดีมากเลยนะตัว Super Fabric เนี่ยแล้ว Super Fabric อยู่ในไหนบ้าง ส่วนใหญ่ Super Fabric จะใส่ในพวกจุดปะทะนะครับ อย่างกางเกงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลฟอิดบางรุ่นมีนะครับ คลามบางรุ่นมีนะครับ รองเท้าบางยี่ห้อใช้เป็น Super Fabric นะครับ ส่วนใหญ่จะเอามาใส่ตรงจุดปะทะนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีราคาอีกนะ โดยรวมโดยรวมคู่นี้ใช้มา ห้า ปี สี่ ปีแล้วกัน สี่ ปีเข้าย่างปีที่ ห้า ทนมาก ผมผมพูดเลยว่าเป็นถุงมือที่โคตรทนนะครับ มันก็ลอกตามตามอายุมันนะนะ แต่ว่าสำหรับผมมันมีเรื่องหนึ่งที่มันเป็นน่าจะเป็นจุดเสียเท่าที่ผมเคยใช้นะครับ คือตัวตัวตีนตุ๊กแกนี่ครับ ใช้สักประมาณสองสักสามปีมันจะเริ่มเนี่ยเห็นไหมมันเริ่ม ฟังเสียงก็ดูออกนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยหนึบแล้วครับ ไม่ค่อยเหมือนหนึบหนึบเหมือนตอนแรกๆแล้วนะครับ นะ ก็อาจจะด้วยการอายุการใช้งานด้านนี้หนึบอยู่ แต่ด้านนี้ไม่ค่อยหนึบนะครับ เห็นไหม อ่ะ แล้วก็สีหนังก็เริ่มซีดนะครับ แต่ว่ายังใช้งานได้ดี แล้วก็เป็นอีกถุงมือหนึ่งที่ผม อย่างที่บอกมันเป็นหนังจิงโจ้ นิ่มมาก นิ่มมากนะครับ แรกๆ เดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวไม่ใช่ว่ามีใครไปซื้อตามผมแล้วแบบ เฮ้ย พูดโกหกนี่ว่า ใส่ไปครั้งแรกไม่เห็นนิ่มเลย ของใหม่นะครับ ของใหม่ทุกยี่ห้อ นะครับ มันจะมีความกระด้างกับทุกยี่ห้อนะครับ ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งให้มันเข้าที่หนังมันย่นตามตามสรีระมือเราอะครับ เหมือนเหมือนรองเท้า safety รองเท้าการ์ดอย่างเงี้ย ซื้อมาแรกๆเดินกันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมันไม่งอเลยนะครับ พอเราใช้ไปเรื่อยๆ หนังมันเริ่มย่นตามข้อเท้าเราอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกใช้คล่องขึ้นนะครับ ถุงมือก็เช่นเดียวกันนะ ยิ่งเป็นหนังด้วยนี่ยิ่งยิ่งต้องใส่บ่อยๆ หรือว่านวดมันเยอะๆนะครับ อ่ะ ก็เป็นอีกถุงมือหนึ่งที่จริงๆตัวนี้ผมประทับใจมาก ประทับใจมาก เพราะว่าใส่สบายแล้วก็ไม่ไม่มีจุดไหนกดนิ้วของผมนะ เพราะว่าผม ใส่บางยี่ห้อเนี่ยมันล้างตรงนี้ไม่ล้างตรงนี้ก็กดตรงนี้นะครับ ไม่งั้นแล้วก็มีกาดกดตรงนี้อีกนะครับ ถุงมือพยายามหาที่ใส่สบายนะครับ แล้วก็มี safe ที่ค่อนข้างดี นะครับ ถ้าใครแบบวิ่งทางไกลผมแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือแบบประเภทหนัง ดีกว่า เวลามันเกิดอุบัติเหตุมันจะ safe มากกว่าถุงมือผ้า นะ แล้วก็ถุงมือหนังมันมีความทนทานมากกว่า นะครับ ถุงมือผ้าเนี่ยโอเคใช้ในเมืองความเร็วไม่เร็วอย่างน้อยมันก็ safety ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดินทางไกลเรามีความเราอ่าเราใช้ความเร็วค่อนข้างสูง นะครับ การเลือกใช้อุปกรณ์ safety ที่ เพิ่มการ เขาเรียกอะไรอุปกรณ์ safety ที่มันมีความป้องกัน อ่า safety ที่สูงขึ้นอ่าผมเรียกนี่ครับ safety สูงขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับในการปกป้องตัวเองนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อในของ touratech ดู ราคาผมเช็คล่าสุดนะเกือบน่าจะเกือบ ห้าพัน บาทนะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าตัว allroad ทู กับ allroad ทู Plus มันต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยนะ ก็ แต่ตัวของผมอะผมใช้เป็นตัว allroad ทู ธรรมดานะครับ ก็เป็นอีกถุงมือนึงนะครับ ใครสนใจก็ เข้าเว็บ touratech อะลองไปหาหรือว่าไปติดต่ออะไร ไปติดต่อทาง ไลน์เขาก็ได้นะครับ อันนี้คลิปนี้ไม่ ผมบอกเลยนะครับว่าทุกคลิปผมไม่มีใครสปอนเซอร์ผมนะ เป็นสินค้าที่ผมซื้อมาใช้ด้วยตัวเองมาถึงวันนี้ก็ติดใจ ถ้าคู่นี้พังไป ผมก็จะซื้อ คู่นี้อีกนะครับ เพราะผมชอบมากๆ ชอบมากๆนะครับ อ่ะก็โดยรวมมีเท่านี้นะครับ ใครสนสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมพยายามตอบให้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ